ครับ วันนี้ก็ เมาลิโพ นอนไม่หลับ ไม่มีอะไรทำ วันนี้ จะมาให้ชมพระที่ผ่านการประกวด ได้ที่3เป็นกระไหลเงิน องค์นี้ผ่านประกวดมาแล้วนะครับ ได้ที่3องค์นี้เตรียมจะเก็บไว้ประกวด กระไหลทอง ก็มีคนมาขอเช่าหลายคนแล้ว ได้เห็นกัน กับความสวย ความหายาก ตั้งใจไว้คิดไว้นะครับ จะลงประกวด2องค์ เป็นกระไหลเงินกระไหลทองสวยๆ องค์นี้ ผ่านการประกวดมาแล้ว แต่องค์นี้ดูครับสภาพ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ความสวย สำหรับกระไหลเงิน องค์นี้ ผ่านงานประกวดติดรางวัลมาแล้ว องค์นี้ ยังไม่ได้ผ่าน แล้วจะบอกว่า2องค์เนี้ยผมเช่ามาพร้อมกันด้วย แต่ผมเอาไปลงประกวดองค์เดียว คู่นี้นะครับ จะไว้ประกวดงานหน้า ก็รอประกวดในงานประจีนนี่แหละครับ ไม่ประกวดไกลหรอก เพราะว่า พระที่ติดรางวัลในพื้นที่ ศักดิ์ศรีมันมีเยอะครับ สำหรับคู่นี้นะครับ เก็บไว้ เอามาอวดไว้ก่อน เผื่อ สมาชิกท่านใดจะ เอาไปลง ประกวดแข่งกันก็ตามนี้ครับ ต้องสวยจัดกว่านี้ กระไหลทอง สวยๆส่วนทองแดงก็มีหลายองค์นะครับที่ เก็บไว้ แต่ยังไม่ได้ไปประกวด แล้วก็ไม่ได้คิดประกวด นี่เก็บไว้สวยๆเลยนะครับชุดนี้ สวยเลย นี่ชุดที่เก็บครับ ชุดที่ผมเก็บไว้ ช่วงนี้หายากนะครับทองแดงกระไหลทองนี่ ไม่เคยเข้ามือเลย ชุดทองแดงชุดกระไหลทองเนี่ยกระไหลเงินเนี่ยชุดพระสยามเนี่ยสวยๆมาตรฐานของผมเนี่ยไม่เคยเข้ามือเลย แต่ก็เห็นลงกันเยอะนะครับ ลงกันหลายคนบางทีอาจจะสึกไปบ้างเราก็รับสภาพ ไม่ไหวเพราะว่า ทาง เราก็อยากจะเก็บพระสวย เข้ารังทั้งทีเก็บให้สวยครับ หรือแม้กระทั่งถ้าจะเก็บองค์เดียวเอาสวยๆไปเลยครับ ไม่ต้องไป เก็บแบบ จมูกสึก ผิวพระสึกผิวพระเปิดไม่ต้องไปเก็บครับถ้าจะเก็บองค์เดียวใช้เป็นพุทธคุณเนี่ยเก็บสวยๆไปเลยครับ มาตรฐานของผมนี่ประมาณนี้ครับ อย่างเดี๋ยวอาจจะมี จมูกเปิดถามว่าจมูกเปิดผมเก็บไหมผมก็เก็บบางองค์ก็เก็บอย่างนี้ก็เปิดบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มาก คู่นี้ ชุดเก็บชุดแรกๆเลย ชุดที่เลี่ยมๆนี่จะเก็บไว้ชุดแรกๆเลยครับ ก็ไม่ได้ขาย อย่างนี้ก็ สวยๆเลยครับ นี่กระไหลทององค์แรกเลยที่เช่า มาเป็นครู นี่ก็กระไหลเงินองค์แรกที่เช่ามาเป็นครูก็ยังเก็บไว้อยู่ครับ องค์นี้นี่สวยเลย มองผ่านกล้องเนี่ยอาจจะไม่สวยแต่ว่าคาบ ผิว น้องๆมันปูครับองค์นี้ ผิวมันปูแต่ก่อนผมจับหลวงพ่อคูณเนี่ยจะมีผิวมันปูอารมณ์นั้นเลยครับ หลวงพ่อคูณปี57หลวงพ่อทอง วัดอะไรอ่ะทางชัยภูมิอ่ะศิษย์หลวงพ่อคูณอ่ะ ผิวมันปู อย่างนี้เลยครับ สำหรับพระที่เก็บไว้ อย่างองค์นี้ก็สวยคู่นี้ก็สวย องค์นี้จะสึกนิดๆองค์นี้จะสึกนิดๆองค์นี้ ผิวจะเปิดนิดๆ แต่ความสวยนี่ก็ อยู่ในระดับหนึ่ง อย่างนี้หน้าคมๆเลยครับนี้ ชุดนี้น่าจะเก็บมาพร้อมกันเลี่ยมแบบนี้น่าจะเช่ามาพร้อมกันหลายปีครับ ผมเช่ามาหลายปี เก็บมาหลายปีครับพระสยาม ความสุขครับความสุข วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ อยากจะมาบอกว่า สององค์นี้ ที่จะลงประกวดรอบหน้าคือเก็บไว้ แล้วก็ทองแดงนี่ ทองแดงผมก็มีสวยๆอีก หลายเหรียญครับ ผมเก็บไว้อะ แล้วก็ แต่จะมีองค์นึงแหละ ที่จะออกไปประกวด ส่วนที่ติดประกวดไปแล้วก็ ไม่ได้เอาประกวดเพิ่ม ไม่ได้ไปประกวดต่อ องค์ที่ติดประกวดของผมบางองค์ ที่ไม่ได้ไปประกวด สวยกว่าที่ไปประกวดอีกนะครับ นี่ครับความสวยของกระไหลทองกระไหลเงิน ช่วงนี้ถ้าเจอสวยๆนี่เป็นบุกครับผมไม่กลัว สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่รับ ฟังรับชม พระสวยๆ เดี๋ยววันที่ 19 เดือนพฤศจิกาก็มีกฐิน วันที่ 25 26 ถึงวันที่ 10 ก็มีบวชโครงการ ของวัดป่ามะไฟผมจะไปวัดป่ามะไฟบ่อย ก็อาจจะมีโรงทานไปบ้างแหละ กฐิน ครับ กับบวช สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ